สวัสดีค่ะพี่น้องคะวันนี้อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลนะคะ มื้อนี้เฮากับสิมาจอบเบิงสองพ่อเพิ่นเฮ็ดงาน <laughs> อัน เอฟ ซี เพิ่นท่านบอกว่าอยากเห็นเวลาช่างพรเฮ็ดงานนะคะ ก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าเราเฮ็ดแบบใดแหน่ มันบ่แม่นเรื่องง่ายนะคะ พี่น้องเพราะว่าสายไฟมันเบอร์ใหญ่ค่ะเบอร์ห้าสิบพุ่นน่ะสองเท่าเราสิเฮ็ดอิหยังไปเบิ่งกันค่ะ ปีนอีกแล้ว งานปีนนะคะ นี่เฮียคือสิต่อถึกแล้วบัดนี้
โอ้ยบ่ว่าบ่ลงว่าสิต่อถือ
<laughs>
บ่ถือขวดมันตรงไหนเนี่ย อือ
พ่อตอดกับพ่อพรนะคะ
แม่น เออเพื่อน
มันเป็นเพื่อน
เออ
แต่ข้างหน้ามันอยู่นี่เด้อันนี้ข้างหน้าเด้
เอา ข้างหน้าไงก็งอออกมาอย่างนี้
ใช่แล้วก็งอมันจะถึงกันนี่ นี่ อยู่ตรงกลางที่
ในออฟฟิศระบบไฟ
เออเข้ามาเข้ามา
เออ บอกว่าคืนแล้วหรือไม่
เอาดีๆเด้อพ่อ
โอ้ยบ่ได้ก็ หายทางห้อนแล้วทางห้อนดัด
<laughs>
เนี่ย พ่อเบี้ยเพื่อนว่าให้ให้วัดกันก่อน
นะ
ให้วัดก่อน
บ่แม่นหมายความว่าสูบลองก่อน มันก็เป็นแบบนี้มันก็เป็นแบบนี้
ไว้ท่านึง ไว้ท่านึงไว้ท่านึงเพื่อนไว้ท่านึงนั่นล่ะ ตัวต้ม ต้มมันต้องกระยาแม่มันยืนโต๊ะถูกกันเลยนั่นถือว่า
ครับบ่ถึง
เอาวะมันจะมาทำกัน เสื้อมาเลยนะ
นี่คุ้มแยอยู่บัดนี้
เบอร์หาสิบเพียนเอ้ย
ซอยแล้วซอยแล้วซอยแล้ว
สอดไป
ซอยแล้ว เอามาพอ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 มันจะได้ดึงขึ้นให้เราตัวมาแล้ว
เดี๋ยวเขาหางปลากันเพื่อนไง
เออ เออขนมได้จะฟ้องว่าเขา
แง่ไม่ได้ว่าเขาว่ามึงเลยล่ะ
ฮ่าฮ่า
เอาเส้นปอกปอกหางปลาให้เลยก่อน
เอาเก็บใส่กองมาที่เราตัวไม่ได้ถุง
เอ้ยเบิ่งกันหลดพี่น้องก็จะขอมยังวะเนี่ย ยันพอคักใส่หอดเลเซอร์ โอ้
เศร้าหามหาบเลยบ่
ว่างจะไว้รวยหาชีวิต
ทอทอสามหมุนทอสิบ
พอหน่อย
ทอสิบหกนิ่มนั่นเป็น
เหนื่อยพะยะค่ะ
บาดแล้วก็สายไฟใหญ่ซะละบัด
ใช่ละ เบอร์ห้าสิบ เดี๋ยวเราเบอร์ห้าสิบอ่ะ เอา
ผู้ใดล่ะว่าอยากเห็นเวลาสังพรเฮ็ดงาน
เออเอาให้เดี๋ยวเพื่อนเบิ่งเนี่ย ม้วนม้วนพี่น้องเอ้ย เพื่อให้เบียร์ม้วนบ่ม้วน นะครับ ความเที่ยงตรงทุกอย่าง เรามีฮอตเลเซอร์ พูด จะทำอะไรอีก พูดน่ะเห็นเนาะ
นี่เสือตรงอยู่แต่ว่าผู้จอจอบนตรง
ตรงนี้นะเพื่อนอีเห็นบ่ล่ะ ตรงอยู่
ตะเอตุตะมา
เอาบอสใหญ่มาแล้ว
ตะเอ
โอ้ย
ตอน
ลุงลุงลุง
มามามาน้องนาริตะมา นาริตะมาเยี่ยมเลย
ต้องหางปลาตัวเจียวไว้หรือตัว
นั่นดิ เอาคิดก่อนคิดก่อนตายเขาดิ
มันที่มึงเครื่องฝากบ่
ตะเอ
บ่นะ
ตะเอ ดูไหม ดูไหมคะ
เพราะว่าใส่มาเจอเอา
บ่แม่นมันเครื่อง
นี่ดีกว่า
สั่งเลย
ใช่ไหมเพื่อน
ติดขอบก็ได้เตือนแหละ
แง่ดีๆพ่อแง่ดี
ผมอยากคุยเชียวนะว่า
ๆ ทุกขั้นตอนต้องมาตรฐาน
มาทานครับ
มาตรฐานจนเฮียย่อยเฮียยัง <laughs> อืม
เป็นอย่าง
จนเฮียย่อยแล้วครับ
เป๊ะครับ แน่นเปี้ยพี่น้อง
มาตรฐานโรงงาน
ไม่ได้เก่งแต่ขอมาตรฐานพอ ขอบคุณพี่น้อง
พุ่นน่ะทางพุ่นเด้มือเอาแล้วพุ่นน่ะ
โซ่อยู่หัน เอาขันอยู่เป็นอาทิตย์พุ่นบ่
โอ้ผมพันไปในห้องเลยเพื่อน
ฮะ
ใช้เพชรตัวเพื่อนก็ตัว
ฮะอะไรก่อน
เพชรพันสายเนี่ย เพชรพันก้อยเขาเนี่ย
เฮ็ด พันอยู่บ่
พันก้อยเขาเนี่ย
มันมันบ่มีปอกบ่
บอกบอกกี่หาเมื่อจ้ะ จนมือแม่แน่ยุ่นเดี๋ยวไปขี้ได้แขนแท้เลย
แล้ว พอพ่อนเป็นลูกเทวดาแล้ว
เอ้ย เทวดาของพ่อ โอ้ยคือเราไปยังหำเนี่ยมาเนี่ย
สองพอ
คือเราไปยังหำเนี่ยคือไปเรื่องผ่านเนาะ
ผู้ใดอยากเห็นสั่งพรเฮ็ดงาน
ลูกเทวดาไปยังหำเลย
ขึ้นฟ้าแล้ว
เลยว่ามันว่างได้ ลองมาเบิ่งดู
ติดเฟกติดเฟก เอามองไหม
รถเครนก็ ทำเอ่อหยุดทำงาน เพิ่นพักเที่ยงค่ะ พักเที่ยงพักเที่ยง เตรียมแล้วนะคะ นี่ก็พากันแต่งกิ่งออกสองเท่า สิไปต่อไฟหม้องหั้นแล้ว โอ้ยฝนตกจืนเบิดพี่น้องเอ้ย
ไปประมาณสี่สิบนาที
เอาอินเวอร์เตอร์มา เปิด
นี่กำลังไล่เก็บสายให้เรียบร้อยอยู่นะคะ เอาคือมืดแท้ ผู้ข่อยใส่แว่นตาแล้ว
ฮะ ไม่อยู่หรอก อยู่บ้านเรื่องรถเฮา ไอ้อยู่เรื่องไอ้ตะกร้าดำๆเลี้ยงกันอยู่น่ะ ฮะ มันอยู่ตะกร้าดำๆเลี้ยงกันอยู่นะดำน่ะ เออดูไปก็ได้
เสริมหล่อก่อน
นะ
เสริมหล่อก่อน ไม่ใช่ ปลอดภัยไว้ก่อน ใส่ปลอกแขน
ปลอดภัยต้องมาหนึ่ง
แต่ว่ากางเกงชิวโพดมันนี่ <laughs> แต่ส่วนมากก็ใส่กางเกงขายาวแหละ
นี่ขออนุญาตหนึ่งวัน
เสียงปั่นจันกับกำลังเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง ตอกเสาเข็มตึงๆอยู่นี่ละ สะเทือนไปเว้ย <laughs> พูดนะโอ้ยเมฆอะไรลืดๆอยู่พี่น้อง เก็บสายเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค กำลังสิขึ้นไปข้างนอก เอาปีนลงไป ป้ารถอันปันจันเพิ่นไปจอดข้างนอก เพิ่นตอกเสาเข็มแล้วเบิดแล้วตอนนี้
ฮะ เอามาเลยเอามาแล้ว
ชีวิตนี้ไม่มีวันตกต่ำ <laughs> ว่าตัดหัวเหรอ
โอ้ยา ยายานะ
ไอ้เพียน ยืนหมูกันเนี่ย ยืนหมูก่อน
อันนี้ก็ปีนบันไดนี่นี่ก็ได้ ผู้ชายดีโอก็ได้
แล้วมันอดอดจนลงแดงแล้วตัว
อะ
ถึงคนนึงแก
สิได้ลิหูคนได้ติ อะไรคะ ชีวิตที่ไม่มีวันตกต่ำนะคะ
เอ้ย พอได้เขาเนี่ยเพื่อน สบาน
ทางปลาซุ่มเก่าเขาได้อยู่ไม่ดอกเจดีบ่
แมน
นี่ก็คือเช็ค เช็คไฟเหรอคะ
มาแล้ว มาแล้วครับ
ไฟมาแล้วนะจ๊ะ
เช็ครอยเช็คไฟให้เรียบร้อยก่อน เรียบร้อยโอเคมาแล้วพร้อมสาย
เอาไว้พ่อนหาย
ขึ้นเบรกเกอร์แล้วนะคะ
นม
ครับ
ไอ้ว่าพี่พี่โอ้ยหนอ
ว่า
อ่าพี่ทันตัวน่ะว่าไงเนี่ยหยาบค่ายแหละ
เอาตา
เอาใจแหละ
คุณตา เดี๋ยวรอแป๊บนึงเพิ่นส่งมาให้เบิ่งพอดีมีเขามา
ไป
ข้างนอกเสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในนะคะ เบื่อ นี่คือจิต่อถึกระบาด
ครับ
<laughs>
อาจารย์ช่างตอดวัด ว่าถือกระตุ้มเหมือนว่า <laughs> เห็นว่าครับอาจารย์ช่างตอด
มีสองอย่าง บ่ฮู้กัน
แต่ตอนนี้เขาเขาบ่ท่านเช็คไฟหัวเบรกเกอร์ได้ท่าน
อ่าไม่ใส่อย่างแน่นอนพี่น้อง
ว่า รับนี่แหละ คิดบ่ถือว่า สิได้ปานนั้นบ่
จะเสร็จอะไรไหมให้มันเรียบร้อย
ว่าพูดสองขานี่ ไม่เปลี่ยนบ่ถือกะ
โอ้ ป๊อปป๊อป
กินบ่ได้แล้ว
ไฟ นิวตัน
กินบ่ได้แล้ว
เซรามิเตอร์เขาหึ
ตัดตัดต่อต่ออยู่นี่เด้อ
ถือบ่ ถือบ่
เฮ้ยเพื่อน เช็คไฟมาสิเรามาสองร้อยยี่สิบปอนด์ หรือว่าไฟมาร้อยสี่ปอนด์สินะ ใช่หรอ น็อตอยู่ใช่หรอ โอ้ได้ไฟสองร้อยสี่สิบป่ะเพื่อน
เออ เอาปานนั้นล่ะ
แม่ม
มันควรให้เราโลด
อันนี้สายกาวเหรอคะ
เสียเก่า เพราะว่าตัวเก่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนตัวเก่าคือ
ดึงกาวไหม
เราหาเพจเก่าไม่มี
อือฮึ
มันมีเก่าแต่ว่ามัน มันมีเพจเก่าแต่ว่าสายเก่ามันไม่มี
อ๋อ
อันนี้ติดตั้งเพิ่ม
ก็เลยต้องติดตั้งสายกาวเพิ่ม อือฮึ
เอาจากปลั๊กตัวนี้
หืม
เอ๊ะ
อันนี้ก็เป็นแก้ไขเมนแอร์ ออกจากปลั๊กเพราะว่า เขา
เขามาจิ้มกับ
จำไฟ เออจำไฟแต่ปลั๊กเลยบ่ได้ต่อจากเมนใหญ่นะคะ
แค่มาจิ้มกับปลั๊กตัวนี้ ก็เลยแก้ปัญหาโดยที่ว่า ย้ายเมนมาให้เป็นเมนเบอร์สี่มากินร่วมกับตัวตัวตัวแรกก่อน
อ่า
มันเล็กไป เดี๋ยวสายมันสิละลายเนาะ
สร้างก็ได้เนาะผู้มาติดตั้งก็ได้ อันนี้ก็คือแก้ไขให้แล้วนะคะ
แก้ไข แต่ก็
จริงๆมันต้องเดินคนละตัวเนาะอ่าเดินคนละเส้น
เดินคนละเส้นดีกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่อันนี้ก็
แก้ปัญหา
แก้ปัญหาก่อน
ให้มัน
เอาจนค้ำเลยค่ะพี่น้อง
เรียบซะก่อน
มืดกับตาเลย <laughs> อันนี้ก็เข้าสายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สติกเกอร์เห็นว่าแก้ว <laughs> ติดไว้ว่าเส้น ไหนเป็นเส้นไหนนะคะ โอ้ก็จะแม่นเสร็จดีค่ะ <laughs> เสร็จเรียบร้อยนะคะ อือหือ
เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อย เสียงหัวได้ข้างบนเอาลง
ผ้าไม่เปียก คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ยาวนานมากเลยค่ะ ถ่ายแต่สาวจนสวย จนจนเออใส่แต่สาวจนจนสวยจนบายจนคำ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เหลือแค่ปิดฝาขอบ สาย กับเบเกอร์แค่นั้น เสร็จจบนะคะ
อ่าเก็บอยู่ไหนเอ่ย น็อตซ่อนไหม
เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณที่บ่ขำโฆษณา ขอบคุณที่ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะคะ ให้กำลังแรงใจนะคะ คลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวน้องมิสได้ขึ้นไปไลฟ์สดกับบอร์ดอีกนะคะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ